มามาหาคลิปหน่อยเบิร์ดเพื่ออนาคตกล้องแล้วเบิ่งนะฮะแล้วอยากเบิ่งต้มอื่น
อืมบ่ได้ข้าวจากนี่เนาะ
เขาเดียวหมดเนาะ
มันบ่มีค่าตั้งกล่อง
อืมบ่ได้ข้าวจากนี่
อืมข้าให้เป็น
น้ำแห้งต้มอึ่งต้มอึ่งต้มอึ่ง
แซ่บเนาะ
มันก็จกตากันแล้วจังหวะ
โอ้
เฮ้ย
ป้าเต็มเบิดพูดอยู่เลยว่าป้ากล้วยสดน้ำอึ่งค่ะ
ต้อง อะต้มอึ่งต้มอึ่งบรรยากาศอยู่บ้านไอ้แก้ว
อืมทงไห้ทงหน้า
น้องอเบยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
อะ
พี่น้อง
เอิ้น FC กินในบ่ล่ะ
เอาเลย มามามาเด้อมาเด้อมาเพื่อนขอเสือเสือ
โอ้ อะบ่พอเนาะพี่น้อง ต้มอึ่งโว้ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งได้นี่เนาะ
แม่นแล้ว
หายากเด้อต้มอึ่งนี่
โอ้ได้หยังเนาะกินพี่น้อง
บ่แม่นสิได้กินง่ายๆได้อพี่น้องเอ้ยต้ม
อึ่งแล้ว
ต้มอึ่งเนาะพี่น้อง
อึ่งนี่ โอ้โธ่
ถ้ากินต้มอึ่ง
เอามามาพี่น้องมา
ตัวละคำ
ต้มอึ่ง
ตัวละคำเนาะ
ต้มอึ่งต้มอึ่งยกยกให้เบิ่งด้วยฮะเบาล่ะยกแข้งขึ้นด้วยฮะ ยกแข้งอึกเด้ออ้ายสุดยอดพี่น้องเอ้ยเอาใกล้ๆใกล้ๆเอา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 ยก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 เอากินให้เบิ่งดูนะยำกรุบบาดหนึ่งคือบ่อเท้ากินให้นะ
ก็ถามมา อึ่งมันน้อยเดียว
โอ้วันน้อยได้อเน้องพี่น้องเอ้ยโอ้ตกฝนตกใหม่ได้เพื่อจะได้กินนี่ฝนบ่ตกใหม่บ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ยสิบอกให้นะเอากินลงมือทาลงมือทาอืมเอาเน้องพี่น้องต้มอึ่ง
อืม
แม่หมกป่าไว้กินมื้ออื่น
ต้มมักเสียนอันนั้นบ่นี่
สุดแหละอันนี้
สมผักเสียน
อันนั้นเด้แม่นเลย
โอ้
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ไฟนั้นแจ้งกว่าเนาะ
มามามาบริมา
เอาไป
มาพี่น้องมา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 ต้มอึ่งต้มอึ่ง
ต้มอึ่งมาเด้อกินเขาวได้ไหม เลย
เอาพี่น้องมื้อนี้
อึ่งเบาสัญญามา
ต้มอึ่งอะไรกา
มากินข้าวนำอ้ายๆทีมงานเพิ่นเนาะพี่น้อง
นี่แหละ คือมักเซียน ทอดไข่
มาได้มาได้ไหมกินข้าวได้
ผักเลยเนาะ
นี่มาเบ้ยเบ้ยเบ้ยมายืนนี่มาดูมายืนนี่มายืนนี่
อามาดูเขาเขาในทุ่งย่างฮะ
อย่ากองก้นคลิปมาเลยไอ้ายมาตั้งคลิปฮะอืมมายืนครับพี่อืม
บัวไทยอะเฮา
อยู่ทางนี้เนาะ
อ่า
ว่ามันหลายคน
แท้ไปไม่ต้องเลยฮู้ดึงกินคือทหารเนี่ย
กินต้มอึ่งเนาะ
ห้องแล้วเนี่ยห้องแม่มันอะ
มาเด้อกินข้าวน้ำกัน
ห้องแล้ว
อ้าวคือบ่มีคนสบอื่นมาเนี่ยเนาะสมบ่ถึงบ่
บ่มีค่าตั้งกล้อง
เอานะมาตักมาหรอละ
เอาเด้อเอาเด้อตักเลยเด้อ
อืมของพักเสียนในห้องหมักแบบหมักพริกเป็นบ่
บ่แม่นได้คันนี่ผมบ่เครียดน่ะ
โอ้ขักมาบอกไอ้น้อง
อืมมาแต่เฮือนมันประหยัดงบประมาณ
โอ้ ขักเนาะต้มอึ่ง กินคือทหารเนาะ
ขังเนาะ
อืม
ขัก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 
แซ่บว่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บหลาย
มาเด้อแม่เด้อ
มาได้ไหม
มาเด้อมาเด้อกำลังกิน
เบิ่ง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 
มามาหาคลิปหน่อยเบิร์ดเมื่ออันนั้นเปิดกล้องให้เราเบิ่งนะฮะแล้วอยากเบิ่งต้มอื่น
อืมบ่ได้ข้าวจากนี่เนาะ
เขาเดียวหมดเนาะ
มันมันไม่ค่าตั้งกอง
อืมบ่ได้ข้าวจากนี่
อืมข้าวเห็ดเป็น
น้ำแห้งต้มอึ่งต้มอึ่งต้มอึ่ง
แซ่บเนาะต้มอึ่งแซ่บผักอะ
เข้ามาเนี่ยอืมมาเฮ้ยเออบางเห็นบ่
อึงไปจับมาขึ้นนี่ได้ไหนได้
อืม
บ่เฮิงเนาะเป็นยังไงบ่อยู่พี่บ่
เอาเลยได้เอาเลยได้
เทิงอยู่
เฮิงอยู่บ่ใช้มือยากเด้อ <laughs> บ่มากเลยมือยาก
บาวสัญญากินขเหมอแล้วก็เลยว่าบ่จะขึ้นปานใด
ต้มอึ่งนี่ได้
แม่น
อืม
กินตลอด ลูกมันโมเมนแม่มันเนาะ แม่น
ลูกอื่นคันละโต๊ะ
บ่แม่นลูกมันนะลูกอือ
ลูกอึ่งกำลังติ๊กติ๊ก
คำละโตพี่น้องเลย
ตัวคุยคำเนาะ
ก็เห็นอันบ่าวเท่าแล้วย่ำโทรโตกรุบกรุบกรุบเลยได้
ผักเนาะ
เออก็เล่น
พี่ได้บอกแอนแม่มาพี่ดู
ไป
มักสมพักพี่ได้
อืมมันคือพักบ่แอนบ่
อืม
อืม
เนี่ยใครมาอยู่บ่
โดยโดย
มื้อหน้าจะคัดมาอีกเด้อ
อืมอืมเอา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 
เอาบ่
อืม
สูตรสมุนไพรรวม
ว้าวจ้ะ
หอมป่ะ
อันนี้ช่างบัวไม่ไข่
เอาเนาะพี่น้อง
บัว
ฮะ
อืม
มื้อนี้ก็กินข้าวกับต้มอึ่งมาเด้อพี่น้อง
เอาเอาเว้าดีๆบ่ต้องอายดอกเอาเว้าโลด
มามามาของพี่น้องอะ
กินข้าวต้มอึ่งแล้วก็มีส้มผักแล้วก็มีทอด
เอา
อืม
ไข่
ให้เจ้าได้ไหม
เออ มันคืออยู่
ขอบใจขอบใจอืมผักเลยมือ
มาเด้อ FC กินข้าวนำ
ได้กิน
ดูแลคนเนาะ
เบาเบย
แม่น
เข้าไปเข้าไป
แต่ห้าวทีแล้วห้าวตัวที่มันไปบ่เป็นแล้ว
อืมมันมันจะมิ้นอะไรวะเนาะสมพัก
บ่มักหลายๆสมผักเสียนผักเสียนผักบัว มัก อึ่งก็โตละค่ำพี่น้อง
ไม่ให้ไปต้มหูข้าวเลยว่ะ
ข้าวแล้วบ่ใส่เพียง
อืม
ต้มก็บ่ใส่เนาะมันต้มซื่อๆฮะ
ข้าวบ่เนี่ย
มันแซ่บได้บริข้าวเนาะเห็นบ่เห็นเขาเรียกจะมันเบิดแล้ว
เขาเรียกว่าแกงเขาป่าบ่
เออตัวละคำแค่สองคำดีกว่ามันใหญ่
บ่มันบ่บ่มีอันนั้นได้อึ่งมันก็หาออกได้เลย
อืมฮะ
โอ้ยอึ่งบ่ทันกินแมงเม่าบ่คักคันกินแมงเม่ามันมีท้องมันกินแมงเม่านำ
มินน่ะมันกินแมงเมา มินมิน
แม่นบ่
อืม
ถ้าฝนตกมื้อนั้นเฮาสิได้อยู่อันทำสี่สามสี่สิบ
ปลา
ให้มีสิบโต
โล
โล
ปลา
ไปเถอะคือทำสี่สิบโต
โอ้อันโตะไปมาใช้
แพงมาหลายเติบเนาะ
อืม
อึ่งแลนไปทำทางก็ยังเห็นมันเต็มละ
อืมเมื่อติดตัวเมื่อรถติดฮะ
โอ้ยมันรถติดทางลายอึ่ง
บ่
แต่เขามาบ่ทันเขา
รถให้ติด
บ่จักอื้อ
มันตากก็ติด
ดิ้นแบบดิ้นระเบิดนี่
อืมติดติดติดรถจักร
มันคืนมันอ่อนหมดอันนั้นติดติดรถจักรฮะ
อืม
บ่ลาว่ารถติดก็ว่าน้ำเหล้า
ตีนติดรถเรียกว่าแถวนี้ก็มีไฟแดงเคยไปเถอะป้า แถวป้ามีไฟแดงเหรอ
แบบว่าพันแดงไฟอื่นผ่านเนี่ย
เว้าลิ้นเว้าหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ด
นี่เดี๋ยว
เออมันก็เป็นเลย
เฮาสิช้อนทอดไข่ทอดแบบนี้
อืม
มันจังกรอบๆนะบ่พร
อืม
สิเฮ็ดคือขัวนี่มันบ่ได้เด้
คือแกงซะ
อืม
เนาะ
มาหน่อยไฟแดงเขาให้เขาจอดให้อื่นไปก่อน
ตักตักเอาตักเอาอืมแต่ว่า
แน่ อึ่งอึ่งแม่ลูกอ่อนเลย
เออไม่รู้
จูงลูกไป
มันรักกินแตะไข่เนาะ
เออจูงลูกไปลงแรงลงแรง
คิดได้ยังไงวะ
กินอึ่งพิโตแล้วนี่
ไฟแดงเหมือนกันเลยผิด
อืมเป็ด
อืมอ้าวแล้วทั้งพี่เขาแล้วบ่เนี่ย
เงินจ้านเนาะโอ้
กินเองกินโต
กระทำแล้วว่าเนาะอันมือมือแรกมือรถติดจะได้วะรถติดบ่จะมาหันสุดคำเนาะรถติดอหยังนะติดกี่ตมเลยมันมันว่าตอบรถติดไฟแดงในป่ามีบ่ในโค้งก็เลยเสริมออกไปนำแล้วเนาะเออแม่ไข่มันอย่างขับทางวะ
เป็นไงมาเบยแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
หอยนี่มักแกงไข่อันน่ะข้าวหมักสไลด์
บ่
อืมเขามีแกงอื่นนะ
ผมนะ
เนาะหมักสไลด์เนาะแกง
แล้วก็เขาไปเฮอคือ
แกงแซ่บได้หมักสไลด์
มึงอยากไปว่าแกงเขาไปถ่ายคือ
แกงเขียวหวายแซ่บได้
บ่อ่านนะ
เลือดเพชรสมอม
ผัก อันนั้นอุเอาหั่นเด้
หาก็ได้สามนาทีพี่น้อง
เพิ่นว่าออมเอาหั่นเด้
แล้วกินข้าวนี่สิได้อยู่บ่สี่นาที
ได้ได้
ใส่เงาเลย แนวเริ่ม
มันค่ำแล้วพี่น้องถ้าก็สิถ่ายให้
บ่สมถึงแล้วบ่เป็นหยัง
ถ้าบ่ค่ำก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยาว
เอาก่อนแมทเอามาแทกบัดนี้ยาว
รถแป๊ดนะ
น้องบ่พร
ยาว
ว่าสมถึงแล้วบ่เป็นหยังสมถึงแล้วน่ะ
ๆสิถ่ายให้แบบว่าสิถ่ายให้ FC เบิ่งแหน่ว่าเขาสิคอมเมนต์บอกอะไรลองเบิ่ง
อืมเพราะว่าใช้น้ำหน่อยๆเนาะตัวนี้เนาะน้ำอยากหลาย
แม่มันน้ำบกบกเลย
อืม
อืม
น้ำบกบก
สะสะ
คือมื้อหน้าป๊อทั้งน้ำทั้งตอนเนี่ยมันนัวของกันเลย เนาะ
น้ำบกบกอันนี้เพราะว่า
อืมอันนี้ก็คักคือกัน
บ่เพราะว่าหิวเขาว เป็นอันนี้กับข้าวแล้ว
อืมคักๆครับ
น้ำบกบก
อันนี้ก็ได้
สะออกสะออก
เอาโฟมมาจุบ
นี่เลยมาตั้งไว้ในหนองฮะโอ้แม่ตั้งไว้ในหนองฮะ
อืม
อาเบอร์กินหลายเพราะจังกำอุ่น
สุดเข้ามาถ่ายคลิปส่งก่อนหันปะให้มันใต้โลป้ายพวก
อืม
เออบ่มีไปกิน
ครับเด้
อยากกินเนี่ยเนาะ
เขาก็บ่กินนะผู้เดียว
เจตนาบ่นี่
กินผู้เดียวก็แซ่บเนาะ
โอ้อันนี้ฮะเขียนคำพี่น้อง
อีกน้อยอะ
อีกน้อยก็มีเนี่ยบ่แม่นอันนี้ฮะ
อีกน้อย
ลืม
เกิดต่อไว้
ขี่ขึ้นข้าง
โอ้เจ็ดเจ็ดกระเต้นอันเนี่ย
เบื่อแล้วขี่ขึ้นข้างเนี่ยยางมันออกพากันนอนเลย มาแรง นอนกองเลยบ่ตื่น
คือสาบ ช่วงนั้นนะช่วงไว้อันน้อยๆฮะไป ไปการอึ่งกุมหักคาอึ่ง
อืม
ฮักอะไรก็บ่ได้
ขอโทษขออภัยน้ำแหละกล้องเบาเบยมัน
เคยบ่หักคาอึ่ง
อันในคันในท้ายคลิปแล้วเปิดเปิดหน้ามันบ่ได้เปิดตามันบ่ได้สิว่าซะก็
ตักแล้วเขาบอกเคย
ต้มอึ่งบ้านน้องอาเบยเมนูอึ่งกูแล้วพัดไปแล้วงูยังไม่ทันอิ่มเพิ่นอภัยปบเลยมันก็จกตากันแล้วจังหวะโอ้เบย
ป้าเต็มเบิดพูดอยู่แล้วว่าป้ากล้วยสดน้ำอึ่งคัก
ช่วย
อิหยังวะ
โอ้ย บ่เคยเห็นบ่าวสัญญาหัวก็ยังได้เห็นพี่น้องเอ้ย
หาละ
เต็มเบิดหนากูเนี่ย
เป็นได
เจ้าเขาสมัครน้ำมึงก็ว่าเขาคืนนั้นบ่ซ้ำบ่ซ้ำ
แซ่บบ่บ่บัว
แทบจะพูดน่ะพูดน้ำอึ่งใส่กัน
แซ่บเนาะ เดี๋ยว
เออ
มาแล้วนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวสัญญาเสียมาให้ใหม่
เออ
เอามากินนำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ว่าใดก็จนอยากอยากจกตากันบ่ว่าประหันตี
แม่นแซ่บเนาะน้องเบยเนาะ
เอาไว้เนื้อแจ่วพริกนะ
บ่
ไปฮดไปสิไข่ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย คนที่ไข่ก่อนบ่ล่ะ
เออเขามาสิไข่มาแล้วว้าเผ็ดอลีพอไหมพี่น้องเอ้ย
มีข่าวดี
เอ้าสรุปว่าไปกดบ่ได้กดซ้ำ
บอกว่า
เอ๊ะได้เลยพี่น้องกินจนเบิดบ่ได้กดซ้ำ
อ้ายแก้ว
ขอเปรียวก็ได้ขอเปรียว
ว่าว้าบ่เป็นหยังหรอกกินจนเบิด
เอาเนาะพี่น้อง
เนาะ
คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้มาพอกันคลิปต่อไปมื้ออื่นเนาะพี่น้อง
บ่ได้กดซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนกินเนาะเสียดายเด้
โอเค สบายดี
เอา
โอ้ว่าที่
อ่ากินอิ่มแล้วนะพี่น้อง
เอาดีนะ
ตั้งกล้องโซ่ซื้อ
แม่น
อ่าฮะ
อะไรตั้งกล้องเหมือนคนกินเนี่ย
บ่ว่าคอยไปกดไว้ในนี่บนล็อก
อย่าคือบอกแอนเนาะอันถ่ายคลิปว่าหัน
แล้วได้
ถ่ายจนเมื่อยว่ามือเฮิงเรือนบ่มี <laughs> เออเออ
อ่าแซงก็พี่น้อง
เนาะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพากันกินข้าวกินน้ำกับ
พี่น้องนะเขา
ต้มอึ่งเนาะ
ตกเออก็บ่ได้ทายต้อง
อืม นี่แหละ อืมเฮ็ดกินเอง อืมโอ้ยคักๆๆๆอืมขัวไข่พร้อม มีแต่ของคักพูอันนี้ก็อาบน้ำเลยอืม
บ่ได้อาม
บ่ได้อาบบ่
ยังไปฮดสีไข่
อืม
เอาไปฮดสีไข่
โหดหัวสิไข่กลางคืน
โดย
เอ้าพี่น้องเอ้ยดุกลางคืนบัดนี้ทีมงานเฮาเบิ่งเพิ่นก่อน
พอปลูกแล้วยังบ่ทันได้ฮดเด้
เออปลูกตะเวนนี่ยังพันโหดเนาะ
โดย
อืม
เบิดแล้ว
อืม กินอึ่งมีแฮงเนาะผู้
แม่น
พาตั้งกล้องยังอยู่ในนี่อยู่พู
มันบ่ตายได้บ่เอ็นนี่ติดหมดเลยได้
อืม เออมันมีหากมีตายนะ
แม่นเพราะว่ามาไล่ลีมาเช้านี่
เออ
ยังเหลืออยู่ได้ยังเหลือลายเติบเชียวไว้ให้เอ้ยวันกับไอ้แก้ว
บ่สิไข่นี่บ่
แม่นฮะเด้
อืม
ยังไปท่องบางใหญ่หนึ่ง
อืมๆ
โอ้อีกบืนบื้อนี่
ติด
ติด
อืมคือได้อีกมื้ออื่นมื้อเบิดต้มสิอึ่ง <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามกลางคืนเนาะบ้านน้องอาเบย ทีมงานเฮาก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปาดโตโอ้กินข้าวยามกลางคืนจะมาคักปันยังเนาะต้มอึ่งอ้าวเฮาก็จะพากันนอนดีเนาะหลังจากที่อ่าอาบน้ำอาบในแล้วก็พากันนอนมื้ออื่นเช้ามาก็สู่งานต่อเนาะอือ
นั่งกระดำกดตะวัน
อืมอืมนี่แหละส่งเสื้อเสื้อผ้าหน้าแพร
อ่าเอาแซงกู
อ่า
บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งครับ
อ่าอ่า <laughs> ถ่ายต้มอึ่งก็บ่ได้บ่ได้เปิดเนาะอืมเอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละบอลอยู่บอลนอน FC ก็จะเห็นนะภาพบรรยากาศกลางคืนนี่
กูได้เมื่อก็อย่าลืม
เออ เออ
อย่าลืมปิดไฟแดง
เออ เออผู้มาน้อยผู้ได้นี่จังน้อยเขาก็จะพาเตรียมกันอัดนี่นะพี่น้องอัดอันนี้ไว้แล้วก็พากันนอนอยู่ในนี่แหละ ตามเดินนี่แหละ นอนนี่นะพี่น้องเนาะอ่ากลางค่ำกลางคืน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องทางเฮาก็จะขอตัวอ่าจบคลิปไว้ก่อนเนาะ
น้ำทำในก่อน
ผู้ใดอาบน้ำอาบในพักผ่อนหย่อนอารมณ์อืมมื้อเช้ากลับมาสู่งานต่อเฮ็ดกระท่อมของอ้ายแก้ว
อาบน้ำเลย
เนาะมื้ออื่นถ้าสิได้เฮ็ดอืมอันบ่ได้เฮ็ดก็มือใหม่เนาะพี่น้องอ่านี่แหละเลขไทยที่ออกงวดที่มาเนาะพี่น้อง7503ไว้รถบ่แอน เออ
เบยเบยสูบดูเบย
เอาเว้ยสูบน้ำหน่อยอ่า
สูบดู
บรรยากาศยามกลางคืนเนาะพี่น้อง
บ่ไหว
อ่า
บ่ไหวกาก
กากอะไร
กากลายบ่
กากลาย
โอ้ลงสีได้ดิเนาะ
หยุดหยุดบ่บัวนะมาแซงกูฮาเด้อ
อืม
โอเค เดี๋ยวจัดหาจ้าคอยเสียจังได้คลิปจังไง
อืม จักแหละ
ส่งให้ป่ะ
อันนี้ก็บ่เคยส่งคือกัน
โอ้ส่งง่ายอยู่แล้วเปิดมาเดียว
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะอ่า
อ่ะยังพันได้เป็นคลิปต่อ
เอาไว้พอกันคลิปหน้าคลิปไหนพุ่นแหละพุ่นแหละพุ่นแหละเนาะพี่น้อง
ดีแล้วเราก็กำลังตัดคลิป
อืม เอา
อ่าปะเลยมือเย็น
มื้อหน้าจังพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อเออไปก่อนมื้ออื่นเช้าว่าพิษมื้อเช้าจังพ้อกันใหม่ปุ๊มืดขนาดเลยป้าโตกลางค่ำกลางคืนอ๋อโอ้จักจั่นคือบ่ค่อยหลายไปแต่ก่อนจักจั่นหลายๆเด้บัดนี้คือจังว่าเงียบๆเหงาๆจักจั่นกันเนาะพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวจบคลิปเอาไว้พอกันคลิปหน้าคลิปไหนไปก่อน สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ๋ยอะไปก่อนพูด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 。